สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอีเจกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อีเจก็มาพร้อมกับเมนูควันหลง แกงเป็ดไหว้เจ้าอ่าเป็นเป็ดที่เหลือตรงเป็นเป็ดที่เหลือตอนช่วงตรุษจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็ดไก่มันเยอะซะเหลือเกิน วันนี้เราก็แบ่งมาทำเป็นแกงเป็ดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่ามัวเสียเวลาอย่าพูดเยอะไปติดตามดูกันได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งหม้อเทกะทิใส่ลงไป จากนั้นนะคะก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ คนให้พริกแกงกับกะทิเนี่ยแตกมันเข้ากันค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วเราก็นำเป็ดนำไก่ใส่ลงไปตามใจชอบเลยจ้า จากนั้นก็ใส่มะเขือเปราะ ตามด้วยกะทิแล้วก็น้ำเปล่าใส่ลงไปเลยจ้า พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝารอให้ส่วนผสมเนี่ยเดือดรอให้เป็ดให้ไก่นั้นเปื่อยอ่ารอให้เป็ดให้ไก่นั้นเปื่อย ให้เปื่อยดีอ่ะแล้วเราค่อยปรุงรสกันค่ะ เห็นไหมคะว่ามันมันไม่ได้ยากเลยเนาะอืมเป็นเมนูช่วงยุคโควิดจริงๆ ประหยัดที่สุด ปรุงรสเลยเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ตามด้วยซอสฝาเขียว ผงปรุงรสนิดนึง น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมแต่งหน้าเติมสีเติมสันนิดนึงนะคะ ด้วยใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดง ใบโหระพาเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ไปจัดจานเสิร์ฟกันได้เลย เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือกสำหรับ ช่วงตรุษจีนเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะนำเป็ดนำไก่ไปทำเมนูอะไรกันแล้ว ก็ลองมาทำเมนูนี้กันดูได้นะคะ โอเคค่ะ ไปทานข้าวกันดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ